ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทอง เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ก่อตั้งขึ้น โดยมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา ตั้งแต่ปี 2556 โดยมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งศูนย์ เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา ทั้งทางด้านปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวธตรงตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แนวทางการเรียนการสอนทั้งภาคปริยัติและปฏิบัตินั้น ยึดตามหลักคำสอนจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้เข้าถึงแก่นแห่งพระสัทธรรมคำสอน ตามที่พระพุทธองค์ทรงวางแนวทางไว้ ทางศูนย์และจัดสถานที่พักให้แก่แม่ชีและโยคีหญิงจำนวน 9 อาคาร รวม 72 ห้อง และที่พักโยคีชายจำนวน 5 อาคาร รวม 40 ห้อง ภายในห้องพักแต่ละห้อง โดยปกติจัดให้พักห้องละ 2 ท่าน มีทั้งแบบห้องแอร์และห้องพัดลม ผู้เข้าพักสามารถเลือกได้ตามที่ตนเองพิจารณาว่าเหมาะสม และหากโยคีบางท่านมีความประสงค์จะพักเพียงลำพังคนเดียว ด้วยต้องการปลีกวิเวก ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อสมัครเข้าอบรม ในระหว่างการพักอยู่ที่ศูนย์ โยคีทั้งชายและหญิงต้องดูแลความสะอาดภายในห้องพักด้วยตนเอง ทั้งภายในห้องน้ำ ห้องนอนและระเบียง โดยทางศูนย์ได้จัดไม้กวาดและผ้าเช็ดพื้นไว้ให้ หากมีขยะ โยคีต้องนำมาทิ้งที่ขยะรวม ซึ่งทางศูนย์จัดไว้หน้าอาคาร เพื่อให้แม่บ้านได้นำไปทิ้งทุกวัน ทางศูนย์อำนวยความสะดวกให้แก่โยคีและแม่ชีที่มาอยู่ปฏิบัติ โดยให้บริการที่หอฉัน ทั้งอาหารเช้าและอาหารกลางวัน ซึ่งพระภิกษุจะมาเดินบิณฑบาตก่อน และจึงบริการแก่แม่ชีและโยคี ด้วยอาหารที่สัปปายะต่อการปฏิบัติ ส่วนในช่วงเย็นในเวลา 16:30 น.จะมีบริการน้ำปานะ ถวายแด่พระภิกษุ แม่ชีและโยคี เวลาสวดมนต์เช้าในเวลาตี 4และสวดมนต์เย็นเวลา 18 นาฬิกาควรมาถึงห้องสวดมนต์ก่อนเวลา 10-15 นาทีเพื่อให้เกิดความสงบสำรวม ตลอดจนการนั่งในที่สวดมนต์ควรให้อยู่ในแถวหรือแนวที่จัดไว้อย่างเป็นระเบียบ เวลาในการปฏิบัติจะบอกเวลาไว้อย่างชัดเจนในตารางกิจกรรม ซึ่งโยคีควรปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าห้องปฏิบัติรวมห้องใหญ่ ต้องสำรวมระวังการกระทำใดๆก็ตาม ที่จะไม่เป็นการรบกวนการทำสมาธิของผู้ปฏิบัติท่านอื่น เช่น การไม่เปิดประตูเสียงดัง ไม่เปิดขวดน้ำดื่ม หรือทำกิจกรรมอื่นใดให้เกิดเสียงดัง ในช่วงเวลาที่มีผู้ปฏิบัติจำนวนมาก พระวิปัสสนาจารย์อาจจะกำหนดให้ผู้ปฏิบัติที่มีระดับการปฏิบัติเข้มข้นแตกต่างกันไป แยกไปปฏิบัติตามอาคารย่อยๆ ซึ่งโยคีควรทำตามคำแนะนำของพระวิปัสสนาจารย์อย่างเคร่งครัด เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ผู้ปฏิบัติต้องให้ความเคารพต่อผู้อื่น และเป็นช่วงเวลาที่ผู้ปฏิบัติเข้มต้องการความสงบอย่างสูงสุด ส่วนการเตรียมตัวอื่นๆในการเข้าปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ ควรจัดเตรียมเสื้อผ้าสีขาวหรือสีน้ำตาล เป็นชุดที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติธรรม ทั้งโยคีชายและหญิง โดยเฉพาะโยคีหญิง เน้นความสุภาพเรียบร้อยเป็นระเบียบสะอาด ปราศจากกลิ่นหอม หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์อื่น ในส่วนการร่วมบุญกับทางศูนย์ โยคีสามารถร่วมบุญค่าใช้จ่ายต่างๆ อาทิ ค่าน้ำ ค่าไฟ แม่บ้าน ค่าอาหาร เพื่อให้โยคีได้มีส่วนในการร่วมสมทบบุญค่าใช้จ่ายต่างๆ ตลอดจนการถวายปัจจัย หรือสิ่งของแก่พระวิปัสสนาจารย์ พระภิกษุหรือแม่ชี ทางศูนย์จะมีระเบียบการปฏิบัติให้อย่างถูกต้อง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมเดินบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร มุ่งหน้าสู่ความหลุดพ้น ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เสียสละทรัพย์ ร่วมบุญค่าใช้จ่ายต่างๆของศูนย์ เพื่อให้ศูนย์สามารถดำเนินงานเพื่อการเผยแผ่พระศาสนาไปยังโยคีรุ่นหลังๆสืบไป ขออานิสงส์แห่งการบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา นำความสุขกายสุขใจ ปลอดภัย สมดังที่ได้ตั้งเจตจำนงไว้ทุกประการเทอญ